ก็มีแค่หนึ่งและสองเลยนะจ๊ะ เริ่มจากอันที่หนึ่งก่อนนะคะ อืมเป็นสีขาว ปริมาณนะคะที่เราได้มาถุงแรกนะคะ ต่อไปเป็นซองที่สองนะคะ ก็คือ developer นะ เลขสองอยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นสีอะไร ก็ออกขาวนะ น้ำยาทั้งหมดที่ออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันค่ะ เราก็เอาถุงอัจฉริยะของเรานะคะ ถุงพลาสติกเนี่ยคนนะคะ ก็คือเป็นสีขาวเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอามาป้ายที่หัวกันเลยค่ะ กลิ่นค่อนข้างแรงนะ แต่ก็แบบพอทนได้ สีเนี้ยจะเป็นสีที่แบบคนฮิตมากนะคะว่าโก่งมาแล้วมันจะออกมาไม่ใช่ขาวอ่ะ มันจะแบบโทนผู้ดีอ่ะ โทนสีสวยอ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเป็นโทนผู้ดีเหมือนเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มนะคะ <coughs> แอบฉุน จะรอดไหมถุงพลาสติกเราเนี่ย ใช้หมดแล้วนะคะ ต่อหนึ่งหัวเนี่ยเราว่าคนที่ผมยาวนะคะ ควรจะใช้ สองถึงสาม ซองด้วยกันนะ เพราะว่าเราอะซองเดียวอะเราว่าถ้าได้อีกนิดนึงก็ดีนะ นี่ขนาดเราผมสั้นนะเธอ เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ และตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างผมกันค่ะ หาผ้ามาลองกันเปื้อนด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าในซองนะไม่มีผ้ารองกันเปื้อนนะคะ ให้ดูสีผมตอนนี้นะคะ ก่อนล้างนะ มาลุ้นกัน สระผมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงด้วยตัวนี้ค่ะ Argan Hair Oil นะคะ ยี่ห้อนี้นะ เราชอบมากเลย หลังจากซับผมหมาดๆนะคะ เราก็จะทาด้วยตัวนี้นะคะ ซึ่งเราเลือกแบบกลิ่นแป้งเด็กนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เราอาจจะทาเฉพาะปลายผมนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนหัวมันง่ายนะ สีก่อนเป่าผมนะจ๊ะ และนี่คือสีผมหลังจากโกรกเสร็จค่ะ นี่ โกรกเองง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะไม่โดนนิดนึง <laughs> ฝีมือตัวเองยังไงก็รับได้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่การ์นิเย่นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยนะทุกคน เราก็โอเคกับสีนี้แล้วนะคะ มันจะไม่ได้ออกเป็นเทาหรอก เพราะว่าผมพื้นเดิมเราอ่ะ มันดำไง แต่เราโอเคแล้ว เราชอบแบบนี้แหละ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมจากป้าแป้นรีวิว ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าจะรีวิวสินค้าตัวไหนเดี๋ยวจะมาบอกนะว่ามีอะไรดีอะไรเด็ด ใช้จริงแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีนึงนะคะ ในรายการอื่นๆ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ อันนี้ให้ดูมุมที่โดนแสงนะคะ อีกมุมหนึ่ง